ประกาศการรถไฟแห่งประเทศไทย จากสถานการณ์น้ำท่วมเส้นทางรถไฟในเขตพื้นที่อำเภอโนนสูง จังหวัดนครราชสีมา ส่งผลให้ต้องประกาศปิดเส้นทางการเดินรถ ซึ่งจะส่งผลกระทบต่อการเดินขบวนรถโดยสารรวมทั้งสิ้น หก ขบวน การรถไฟแห่งประเทศไทยจึงประกาศงดให้บริการสำหรับขบวนรถที่จะเดินขบวนผ่านเส้นทางที่ถูกน้ำท่วม ดังต่อไปนี้ ขบวนรถงดเดินตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ขบวนรถด่วนดีเซลรางที่ เจ็ดสิบห้า กรุงเทพหนองคาย ขบวนรถด่วนดีเซลรางที่ เจ็ดสิบหก หนองคายกรุงเทพ ขบวนรถท้องถิ่นที่ สี่สามศูนย์ ชุมทางบัวใหญ่นครราชสีมา ขบวนรถท้องถิ่นที่ สี่หนึ่งห้า นครราชสีมาหนองคาย ขบวนรถท้องถิ่นที่ สี่หนึ่งแปด หนองคายนครราชสีมา ขบวนรถท้องถิ่นที่ สี่สองเก้า นครราชสีมาชุมทางบัวใหญ่ สำหรับผู้โดยสารที่จองตั๋วล่วงหน้ากับขบวนรถด่วนที่ เจ็ดสิบห้า และขบวนรถด่วนที่ เจ็ดสิบหก สามารถติดต่อขอเปลี่ยนแปลงการเดินทางได้ที่สถานีรถไฟทุกแห่งทั่วประเทศ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติม สายด่วนการรถไฟ โทร หนึ่งหกเก้าศูนย์ ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง